วันนี้นายตึ๋งหนืดจะพามาดูวิธีการบล็อกเบอร์โทรหรือว่าปลดบล็อกเบอร์โทรในมือถือ iPhone เวอร์ชันล่าสุดกันนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการบล็อกก็ง่ายๆเลยครับ เราก็ไปที่แอปการโทรนะครับ จากนั้นพอเข้ามาในแอปการโทรแล้วนะครับ เราจะบล็อกเป็นเบอร์คนอื่นเบอร์ทั่วไปที่โทรมาหาเรา หรือว่าจะบล็อกจากรายชื่อเบอร์โทรเราก็ได้นะครับ อย่างในที่นี้นายตึ๋งหนืดจะเลือกบล็อกเบอร์ที่เพิ่งโทรคุยไปนะครับ สมมุติว่าผมจะบล็อกเบอร์แม่ปัญชาแล้วกันนะครับ ให้เราสังเกตที่สัญลักษณ์ท้ายเบอร์โทรนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว ไอ ที่อยู่ในวงกลมนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันมีเมนูปิดกั้นสายผู้โทรนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรายืนยันที่ปุ่มปิดกั้นรายชื่อนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนี้เนี่ยเบอร์โทรนี้ก็จะไม่สามารถติดต่อเราได้แล้วครับ เพราะว่าเราทำการบล็อกไปแล้วนะครับ และถ้าในอนาคตนะครับ เราต้องการเข้าไปดูว่าเราเคยบล็อกเบอร์ใครไว้บ้าง เบอร์อะไรไว้บ้างนะครับ แล้วต้องการปลดบล็อกเนี่ย เราไปดูที่การตั้งค่าครับ เข้าไปที่แอปการตั้งค่าเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาหาเมนูโทรศัพท์นะครับ เมนูนี้เลยครับ พอเข้ามาในเมนูโทรศัพท์แล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ พอเลื่อนลงมาแล้วให้หาเมนูรายชื่อที่ปิดกั้นนะครับ เข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นรายชื่อที่เราเคยปิดกั้นทั้งหมดเลยนะครับ และถ้าเราต้องการลบรายชื่อบางรายชื่อออกจากการปิดกั้นนะครับ ให้เราสามารถโทรคุยได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มแก้ไขที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์วงกลมขีดสีแดงอยู่หน้าเบอร์โทรนะครับ เราต้องการลบรายชื่อไหนออกจากการบล็อกนะครับ ให้เรากดที่สัญลักษณ์วงกลมนั้นได้เลยครับ พอกดแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มเลิกปิดกั้นเพิ่มขึ้นมาตรงด้านท้ายนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเลิกปิดกั้นได้เลย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ต่อไปนี้เนี่ยเบอร์โทรเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะถูกยกเลิกการบล็อก ยกเลิกการปิดกั้นแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการบล็อกเบอร์โทร และวิธีการยกเลิกการบล็อกเบอร์โทรในมือถือ iPhone เวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ